ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มานาเนาะครับ มาเบิ่งสวน มาเบิ่งผักของพี่ชายเนาะครับ ลาวปลูกไว้ครับ อยู่ป่ายางลาวเนาะครับ ผักเพิ่นก็งามๆ ครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเนาะครับ ว่าแม่นผักอีหยังแหน่ครับ อันนี้ก็สิเป็นบักอึครับผม ฟักทองครับ งามครับ ผมถามมื้อหั้นว่าปลูกใส่ปุ๋ยหยัง ลาวว่าใส่ปุ๋ย 16 ครับ 16 สามตัวเนาะครับ อันนี้ก็สิปลูกไว้กินเนาะครับ บ่ได้ปลูกขายเนาะครับ ปลูกให้พี่ให้น้องนะครับ ปลูกกินในครอบครัวแล้วก็แบ่งพี่แบ่งน้องเนาะครับ บ้านผมก็สิเป็นจั่งซี้เนาะครับ บ่ได้ปลูกขายครับ เราก็สิปลูกไว้นาเนาะครับ ปลูกไว้สวน ที่มันเป็นนาเราไว้ถมที่ปลูกครับ อันนี้น้ำ เพิ่นใช้น้ำบาดาลเนาะครับ เจาะบาดาลครับ แล้วก็ติดไดเนาะครับ ก็เลยปลูก สิมีผักหลายครับ ผักสวนครัวเฮาที่เฮากินเฮาใช้อยู่ประจำนะครับ นี่ก็สิเป็นผักสลัดครับ ผักปลอดสารนะครับนี่ อันนี้ก็เป็นข้าวโพดครับผม บักหุ่งก็มี บักหุ่งเตี้ย มีความสุขเด้อครับ อยู่บ้านนอกเฮา ปลูกอยากปลูกกินเนาะครับเนาะ บ้านนอกบ้านนาก็จั่งซี้แหละครับ บักหุ่งกำลังเป็นหน่วยครับผม พื้นที่มันหลาย เฮาก็มีพื้นที่ปลูกจั่งซี้เนาะ อันนี้ดินเพิ่งเอามาถมใหม่เนาะครับ เอามาใส่ใหม่หม่องใดหั่น ปลูกผักมันก็งามเนาะครับ ถ้าเฮาเอาดินถมใหม่ครับผม มันก็สิมีฝุ่นขี้งัวเนาะครับ หลักๆ ฝุ่นขี้งัว แล้วก็ใส่ปุ๋ยแหน่ครับ เสริมไปเนาะครับ หลักๆ ก็สิเป็นฝุ่นแหละครับ ฝุ่นขี้งัวเฮาครับ ฝุ่นขี้งัวก็พุ้นล่ะครับ คอกพ่อใหญ่เสยพุ้นล่ะพุ้น คอกงัวทางพุ้น บ่ได้ซื้อได้หาครับ อันนี้มันเคียหยังนี่ มันเคียบักน้ำบ่ มันบักแตง มันหมากอิหยัง มันบักอือติ จ่อดอกแล้วพุ้น อันนี้บ่มั่นใจ แต่ว่าเมื่อกี้มันเคียบักอือเนาะครับ อันนี้เดี๋ยวรอ ผมน่าคิดว่ามันสิเป็นบักอือนั่นล่ะ เราเรียนเกษตรมาเนาะ เราจบเกษตร อันนี้ก็สิเป็นมะระเนาะครับ มะระบ่รู้ว่าบ่แม่นมะระขี้นกหรอก น่าจะเป็นมะระใหญ่เนาะครับ นี่ข้าวโพดแซมด้วยมะเขือเครือ ข้าวโพดงามแฮงครับ น่าจะเป็นข้าวโพดข้าวเหนียวมั้ง ข้างหลังของเราก็จะเป็นป่ายางนะครับ นี่บ้านนอกดาวน์เรามาลง ต่อฟืนไฟเขาเรียบร้อยแล้วครับ นอนได้แล้ว อันนี้เป็นไฮ่นาเด้ครับ ที่ไฮ่นามันเป็นนาโคกครับ บัดนี้เราก็ถมมา ถมปลูกยางได้หม่องนี้ แต่ว่านาฝั่งตรงข้ามก็ยังเป็นนานะครับ ทางของผมก็ยังเป็นนาอยู่ แต่ว่าหม่องของเรานี่ เราถมเป็นปลูกยางครับ เบิ่ง เฮามาเบิ่งอยู่นะครับ ไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้ผักบุ้งนะครับผม บุ้ง บักบวบ ผักไทรกำลังทาวเครือครับ ผมสงสัยที่อันนี้แหละ แต่ว่ามันเป็นดอกบักอือนะครับ เออ บักอืออีหลีเลยวะ เป็นบักอือแล้วครับเนี่ย ฟักทอง บักอือครับ คนละพันธุ์กับอันเมื่อกี้นะ ซุมนี้มันสิทาว มันสิขึ้นค้างเนาะ ได้ใส่ค้างครับ เออ อันนั้นน่าจะไปพันธุ์นั้นมันไปกับพื้นเลยทีเดียว เลยบ่ได้เฮ็ดค้างเนาะ อันนี้ก็เฮ็ด ต้องเฮ็ดค้างครับ ค้างกับไม้ไผ่เฮาครับเนี่ย พุ้นน่ะไม้ไผ่ บ่อึดครับพุ้นน่ะ กอไม้ไผ่ ผมเฮ็ดค้างมันเนาะครับ บ่ได้ซื้อได้หาแล้วครับ นี่แหละข้อดีของบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ ได้เปรียบคนเมืองก็หม่องนี้ล่ะ ซุมื้อคนก็อยากมาอยู่บ้านอยู่ช่องเนาะครับ อันนี้เพิ่นก็กรีดยางนะครับ เฮ็ดนาเฮ็ดไร่เลี้ยงชีพเจ้าของเนาะครับ อาชีพหลักก็คือเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะครับ กรีดยางเสริมกันไป อันนี้ก็สิเป็นบักแตงเนาะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นบักแตงกวาบ่ เพราะว่ามันบ่ได้เฮ็ดค้างแหม มันบักแตงค้างนะผมว่า โอ้ อีหลีครับ นี่เป็นหน่วยแล้ว บักแตงกวาครับเนี่ย หน่วยน่ารักป่อมๆ นะจ๊ะ เห็นบ่ เนี่ย อันนี้เฮาบ่ได้ใส่เคมีเนาะครับ มันก็สิแมงสิอันนี้จั่งซี้ครับ หน่วยก็สิบ่งามปานใด เห็นบ่ครับ โอ้ ดกของเราอยู่เด้ แต่ว่ามันก็สิป้อมแป้มนี่แหละ มันก็สิหวานเนาะครับ พวกผักพวกนี้มันบ่ได้ใส่เคมี ซึ่งมัน เฮาเก็บไปกินสดๆ เลย บ่คือเฮาซื้อของตลาดมา จักว่ามันข้ามมื้อข้ามคืนเท่าใดแล้วเนาะครับ มันก็รสชาติมันก็สิบ่ดีหวานคือจั่งเฮาเก็บไปสดๆ เนาะ มีฮอดอันนี้ตัวนี้ อันนี้ผมน่าจะแม่นหัวไชเท้ามั้งครับนี่ ผมคิดว่านะ เออ อีหลีอะ หัวไชเท้าครับ นะ กำลังลงหัว หัวผักกาดขาวนะครับ อีหลีอะพุ้นนะ อันนี้เป็นหัวไชเท้าเนาะครับ ซึ่งเขาเฮ็ดต้มจืดเฮ็ดหยังนะครับ หัวไชเท้า คันแม่นเกาหลีเขาก็ดองครับ บ่แม่นดองเนาะ เฮ็ดกิมจิ อันนี้ก็บักอึคือกันครับ บักอึอิหยังล่ะ ที่เขาเจ้าหน่วยยาวๆ แหม อยู่ไต้หวันบ่ คันว่าไต้หวันอยู่เกาหลีก็มีขายเนาะครับ เพราะคนทางบ้านผมเอิ้นบักอึเกาหลีเนาะ อันนี้มันก็สิลวกกิน หนึ่ง เอาหน่วยมันไปลวกกินเนาะครับ กินหน่วยอ่อนมันทั้ง พุ้นนะครับ ใบมันนี่บักใหญ่อะครับเนาะ เขียวปื้อๆ งามครับ งามคัก งามแน่ของไง ดินมันดีเนาะครับ ดินดีปลูกหยังก็งามอะครับ ดินบ่ดีเดียว ปลูกหยังก็บ่งาม ปัจจัยหลักก็คือดินครับ อันนี้ปลูกผัก อันนี้ก็เป็นซี่หอมนะครับผม ผักซี่หอม ปลูกผักมันก็ปลูกยามนี้มันก็ปลูกง่ายกว่ายามฝนเนาะครับ เพราะว่ามันบ่เน่าบ่เปื่อยเนาะครับ ถ้ายามฝนมันก็ได้มีปัญหาว่ารากเน่าเนาะครับ เปื่อย อันนี้ก็มันก็สิงามเนาะครับ ยามหนาว อันนี้ก็สิบ่มีศัตรูธรรมชาติดอกของมันเนาะ เพลี้ยหยังก็สิบ่หลาย โอ้ งามแฮงผักหอมป้อมครับ พู้นน่ะ หอมป้อมเนาะ บ้านผมเอิ้น ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นผักชีหอมเนาะครับ แต่บ้านผมเอิ้นผักหอมป้อม นี่แหละครับ ความสุขเนาะครับ ของคนบ้านนอกเฮา ปลูกอยากปลูกกินจั่งซี้ล่ะครับ อันนี้เพิ่นได้บ่ได้ขายเด้อครับ ถ้าผู้มักขายเพิ่นก็สิได้ขายอยู่แล้ววะ อันนี้บ่ได้ขายเนาะ ปลูกกิน ปันพี่ปันน้องครับ แค่นี้มันก็เป็นความสุขแล้วเนาะครับ ให้มาอยู่บ้าน แต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ ไปเมืองนอกเนาะครับ กลับมา มาอยู่บ้านอยู่ซอง กรีดยางครับ ก็ปลูกยาง ยางเพิ่นหลาย นี่ครับ สลัดกรอบๆ เลยครับนี่นะ เดี๋ยวต้องเก็บไปกินเนาะครับ เอาไปเฮ็ดแปะซะ คือสิแซ่บ โอ้ มันคะน้าอวบๆ เลยครับ สุดยอดเลย นะคะน้าเรา งามครับ อันนี้เป็นผักกาดห่อครับ หรือว่าผักกาดขาวเนาะ บ้านผม ทางนี้เอิ้นผักกาดอิหยังก็ผักกาดห่อครับ ผักกาดขาวนะครับ ข้างบนจะเป็นกรีนโอ๊กเด้ บ่เน่าเลยของเรา อันนี้ก็สิเป็นหอมบัวครับผม หอมบัว หอมบัวกำลังงาม กินโดนคุ้มค่าก็แม่นหอมบัวครับ ปลูกอะ กินได้โดน ผักหอมบัว ผักเทียม ผักเทียมก็มี กระเทียมครับผม กระเทียม เอากีบมันปลูกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นข้าวโพดครับผม ข้าวโพด กำลังสิงาม ข้าวโพดก็ได้ ปกติน้ำมันพอมันงามแล้วครับ ข้าวโพดบ่ยากเนาะ ดินครับ ปิดท้ายแตงโมสิครับ แตงโม แตงโมสิมีโรค คิดว่ามีเพลี้ย ใบมันหยิก อันนี้มันหยังบุญ ที่แหลงสิ โอ้ บรอกโคลีบ่ นี่ผมบ่รู้เนาะ แตง เบี้ยบักแตง แตงกวา พี้ก็สิเป็นบักอึครับ พุ้นนะ พื้นที่มันหลายเนาะครับ พื้นที่ว่างมันก็หลายพุ้นนะ อันนี้มันเป็นดินเหนียวเนาะครับ นี่เที่ยงทางหน้าผมนี่ แต่ว่าตรงนี้เอาดินทรายเนาะครับ เอิ้นดินทรายซะ เอามาลงใหม่ครับนี่ ลงปีนี้แหละ ประมาณสามสี่รถนี่แหละ ลงแล้วก็ปลูกผักครับ แต่ดินใหม่มันก็งามนะครับ ทางบ้านผมนะครับ มันก็เป็นความสุขนะครับ ของบ้านนอกบ้านนาเฮาครับ ปลูกผักปลูกหมี่ ได้อยากไว้กินเนาะครับ บ่ได้ซื้อได้หานะครับ เป็นความสุข ความสุขที่เราสร้างเองเนาะครับ ความสุขที่บ่ต้องซื้อหาเนาะครับผม ได้มาอยู่บ้านอยู่ซ่องเนาะครับ อยู่นำลูกนำเต้าเนาะครับ มันก็เป็นความสุขของทุกคนที่ปรารถนาเนาะครับ มาอยู่บ้านอยู่ซ่องอยู่นำพ่อนำแม่เฮาครับ หากินหาอยากนำบ้านเฮาเนาะครับ บ่ต้องไปลำบากอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทยครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ